คือตรงกระตุ้นปลาตั้ง คือนึงถ้าอร่อยกินไส้ไก่คือวัตถุดิบ ถ้าจะบอกไส้ไก่ไก่บดพวกนี้ ปลาดุกถ้ากินไส้ไก่พวกนี้จะอยู่ได้ประมาณสองวัน กินครั้งเดียวต้องได้กินวันนี้วันนั้นต่อร้อยกินเหล้าก่อนต้องก็ได้ อาหารต้องกินทุกวัน ซึ่งวิธีการเลี้ยงลดต้นทุน ถ้ากินอาหารเม็ดเมื่อพอครบ คือหนึ่ง ช่วงเล็กๆลงเดือนเล็กปลาที่ต้องควรลงบ่อคือหนึ่งปลายาวสองถึงสี่นิ้ว กับประมาณนี้กระทัดตามมาตัวกันนะได้ มันจะระดับ ดับปากกานะครับ มันจะมีปลาสองสามสามที่แต่ถ้าให้ดีกว่านั้นคือเราลงปลาเลยบ่อคือแค่ขนาดเดียวกัน เราจะปลาจะไม่ไปแตกไส้เวลากินละ ซึ่งการเลี้ยงไว้เก่งกับไรได้คือหนึ่งช่วงเดือนเล็ก เรากินอาหารเราก็อยากมากินดีไรก่อน เล็กคืออาหารปลาอ่อน ให้กินตั้งกี่สิบวันแล้วกินเบื่อนึ่ง เบื่อนึ่งเงินกินเช้าเย็นเลย เวลาที่ให้ปลากินอาหารคือนึ่งช่วงเช้าคือตีแปดไม่เกินตีเก้า ช่วงเย็นกันสี่โมงเย็นไม่เกินหก พอปลาตายไปประมาณสักสองเดือนเราให้กินวันละครั้งเลยทีนี้เราต้นทุนเลยพอปลามันจะย่อยไม่ตั้ง เมื่อเวลาเราไปจับก็ไปจับปลาไปเมื่อผมไปจับปลาเนี่ยถ้าปลาก็กินอาหารผมตั้งอยู่อาหารสามวัน ผมจับ แต่ถ้าก็กินใต้ไก่ผมไม่อยู่อาทิตย์นึงผมก็จับ เพราะมันอย่างนี้มันมีอาหารตกค้างอยู่โซ่ เสี่ยงกับปลาที่จะคือมาถึงที่เราตาย มันจะนกไปอย่างกับนกน้ำ อะไรขึ้นมาคน ผมเคยบอกแล้ว ผู้ใหญ่ประจำกำลัง ผมไปถึงบ่อบ่อได้ก็อ้วนลงหลากันปลาตายหาตามลังเต็มหมดเลย ตายหาออกลอยโอ้อะไรก็ไม่ใช่ใกล้เรา แต่นี่ครับบอกจริงๆได้เลย การแก่ครัวปลาดุกนะ มันตีบ่อปลาลังไงอาจารย์แกเลี้ยงลูกปลาไว้ ซึ่งบอกอาจารย์ติดต่อมาซึ่งผมไปจับ
เนี่ยเรามาดูกันนะครับ ก็เมื่อจัดสัมมนามาแล้วเราก็มาดู การเลี้ยงปลาดุกนะครับเป็นอย่างไรนะครับ
เรื่องไป ไม่ไม่ปลาเรื่องไม่เป็นไร
นี่นี่ผู้ใหญ่ปลาปลากี่เดือนแล้วนี่
อันนี้ปลานี่ปลาอยู่ที่สี่เดือนสี่เดือนแล้ววะ
กี่เดือนว่ากี่ตัวโลได้ประมาณ
ตอนนี้อยู่ประมาณราวห้าหกตัวโล
ห้าหกตัวโลนะครับ
อืม ปลาผมใช้เวลาเลี้ยงหกเดือน
หกเดือน
ผมต้องออกการให้ปลาลูกขึ้นไป
อันนี้บิ๊กบิ๊กบิ๊กคุยเพ่เหรอไม่ใช่
พี่กุ้ยเพ่ครับพี่กุ้ยเพ่
บิ๊กคุยตัวเรื่องเรื่องเลยนะเลยนะ
เม็ดเล็กนี่นะอัน
อันนี้จริงๆแล้วพ่อกินเบื่อเบื่อตามเลยแต่ว่าปลาให้ผมอื่นกินกัน
อ๋อ นี่ประมาณกิโลได้ไม่ใช่นี่ใส่บอนี่ประมาณ
ในนี้ ในนี้ปลาในนี้ตอนนี้ถ้าผมคิดว่าอยู่ประมาณเราไม่ต่ำจากสี่ตัน
สี่ตันเลยเนาะ
ตอนนะตอนนี้นะตอนนี้ ผมปล่อยสองหมื่นสอง เราจะได้ปลาประมาณเจ็ดถึงแปดตัน เราจะรู้ป่าย
ยี่ยี่ห้าเมตรคูณสามสิบเมตรใช่ไหม
เออตามที่มันครับ มันต้องเจ็ดร้อยตารางเมตร
นี่นี่จะกินเป็นเป็นปีร้ายถึงร้ายได้ไหม
ถ้าเราคิดก็บอกกันประมาณเกือบครึ่งรายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว วางกี่มาคุณทำที่มาเดี๋ยว
ครับผม
คูณสามสิบสี่
มันต้อง
ทำร่อง
ห้าคูณ
มันมัน
รู้โอ๊ต
สามสิบ
มันมันต้องเจ็ดร้อยตารางเมตร
ตรงละถึงร้ายเนี่ยร่องรู้ ทำมุมกันนะมุมนู้นมุมนี้ถึงเวียน
อ่า ศูนย์จุดสี่หกถ้าว่าครึ่งรายก็ศูนย์อยู่นะนี่ก็ประมาณครึ่งราย
วางเป้ไปรู้
นี่จะบอกนี่นะ
ไปแม่อย่า ไปมาพอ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 ขึ้นบ้างมาพอขึ้นบ้าง
กับนี่เพื่อนๆจะเห็นว่า เขาจะจ่ายแป้งโซลาร์เซลล์นะครับ เนี่ยก็วางเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็ทั้งหมดประมาณสอง สี่
สาม
อ่าสิบบ่อนะครับสิบบ่อทั้งหมด เนี่ยก็แปดบ่ออ๋อแปดบ่อกับแปดบ่อก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
แต่โซลาร์เซลล์สาวแป้งอีก
นี่คือการจ่าย โซลาร์เซลล์นะครับ กับเนี่ยจะต่อไปที่ปั๊มเลยนะครับ กับนี่ก็ทิ้งเสร็จก็ทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่าประมาณสองหมื่นบาทนะครับ เนี่ยก็สามารถที่ว่าจ่ายได้ทุกบ่อเลยนะครับ นี่ก็จ่ายปั๊มมาแบบนี้นะครับ กับเนี่ยก็จ่ายปั๊มแบบนี้นะครับ นี่คือโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ประหยัดประหยัดไปดีเหมือนกันนะครับแต่บอกว่าการมานี่ก็จ่ายปั๊มแบบนี้นะครับ นี่ก็ต่อไปลงตามบ่อนะครับก็วิ่ง กับเนี่ยจะเห็นว่าแป้งอยู่ข้างหน้านะครับแป้งอยู่ข้างหน้าผมนะครับ กับนี่จะเห็นว่า ตกบ่อนะครับ ก็ตกบ่อ
บ่อนู่นนะบ่อนู่นแต่มันดามเรื่องเหมือนกันนะ โอ้ป่าหม้อ
อืม
จับจับปลาว่าเลย
ไอ้บ่อนี้อะไรกับผู้ใหญ่นี่บ่อนี้
ป่าหม้อป่าหม้อป่าหม้อ
อ๋อนี่บ่อนี้เป็นบ่อปลาหม้อนะครับ
เพื่อนเพื่อนที่อะไรเลี้ยงหลอกเล่
ปลาหม้อปล่อยแต่ได้
ถ้าปลาหม้อที่ผมปล่อยบ่อนี้ผมปล่อยไปมือหน้าไอ้จับมีมดเนี่ย
อ๋อนู่นมันมีอยู่มั้ง
อ๋อนี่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 การหลบจับไปนะ
ปลาหม้อปั่นเนี่ยปั่นเข้าจุกบอลนะ
ไอ้ ปั่นจุ่มปอนะแต่แต่
อ๋อมันคลุกมันคลุกดินเลยเหรอ
จุแต่จุ่มปอรู้ว่าโมง
อยู่บอลว่ามอง
ดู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 ด้ามไปเอาลูกได้ ก็กลางบ้านเพื่อนก็รู้
เราเลี้ยงจุ่มบอลนึ่งจุ่มบอลเจ้ากันนี่จุ่มบอลเราวงนะยัง
เจ้าไหนมาดูมั้ง
อ่าเป็นผู้ใหญ่อยู่แต่นี้เป็นผู้ใหญ่อยู่
ไม่ไม่ไม่ก่อยกล้ามันนะ
เอ่อ หัวโลนี่
ผู้ใหญ่ที่บอกเรา
เออผู้ใหญ่ซักผู้ใหญ่ซัก
ก็ อยู่ซะ
ไอ้นี่ไอ้นี่บ่อนี่ตัดผู้ใหญ่กับกี่เดือนแล้วครับนี่
อันนี้ปลา สามสามประมาณสามหรือสามเดือน
สามเดือนนะครับตกกี่ตัวโลได้ประมาณ
เออ นี่ตัวอยู่ประมาณเจ็ดแปดตัวโลไปถึงสิบเลย
อ๋อกับนี่อย่างปลาอย่างสามเดือนเลย
ใส่นี่นะ
ผมชอบกินได้เลยว่า
ผมผมใส่ยง
ไอ้พออยากได้เล็กกินได้เล็กเล็ก
การไปปัดเป็ด
ครับเนี่ยจะเห็นว่าปลาดุกนี่มันจะอยู่แน่นแน่นเลยนะครับ มันก็เพลิดเพลินไปด้วย
ที่นี่ฮะที่
มันก็เลี้ยงเพลิดเพลินไปด้วยนะครับ
ใส่กัวพริก
สามสามเดือนเลยสามเดือนเลย
นี่ตัวไม่เรื่องนะ
เออตัวไม่เรื่องเอาตัวใหญ่ตัวเรื่องเลยนะ
อันนู้นเรื่องว่า
นี่นะพออยากที่ไม้กวางแล้วนะ อ่าตัวนี้กับตัวที่ขับซี่นะมันจะขุน
ครับนี่ก็คือเป็นบ่อเลี้ยงของผู้ใหญ่จุนนะครับ ถึงตั้งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลนะครับกับสนามบินนครศรีธรรมราชนะครับ ครับสำหรับเคสนี้ก็คือการ มาดูการเลี้ยงปลาดุกนะครับ ของท่านผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมก็ลาไปก่อนนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สวน สมมุ่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปดีๆ จะมาเสนอให้เพื่อนดูต่อไปนะครับ ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ